Exciter นะครับ หนึ่งห้าห้า ติดตั้งไฟสปอตไลท์ สี่สิบ วัตต์ครับผม อันนี้เป็นรุ่นเหลืองต่ำขาวสูงนะครับ อันนี้คือไฟต่ำนะครับ แสงที่เห็นตรงนี้นะครับ คือไฟสูงสีขาวล้วนนะครับ ให้ดูหน้าหลอดนะครับ อันนี้คือไฟสูงครับ สีขาวนะครับ cut off นะครับ อยู่ด้านบนนะครับ ไม่ได้กลับหลอดนะครับ อันนี้ สั่งผลิตมาโดยเฉพาะเลยนะครับ นะครับ เส้น cut off อยู่ตรงนี้นะครับ อ่านะครับ แล้วก็เปิดเป็นขาวเหลืองพร้อมกันนะครับ แบบนี้ได้เลยนะครับ เห็นถนนได้ไกลขึ้นนะครับ ใช้เฉพาะที่ไม่มีรถสวนนะครับ แต่อันนี้เปิดวิ่งได้เลยนะครับ ไม่ ไม่แยงตานะครับ แล้วก็ลูกค้านะครับ อันนี้สวิตช์แบบเจาะนะครับ แล้วก็เป็น ยู เอส บี ชาร์จแบบ Quick Charge นะครับ สองช่องนะครับผม อันนี้ปิดเปิดแบบ อันนี้ก็เจาะเอานะครับ ตามตาม request เลยครับ อยากเจาะก็เจาะให้ หรือไม่อยากเจาะก็จะมียึดหูกระจกยึดบาร์นะครับ พวก ยู เอส บี นะครับผม สนใจก็ทักแชทสอบถามได้เลยครับ SUNBEAM ครับ คู่เดียวจบ